สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงปัญหา ที่ dev มือใหม่ มักจะเป็นกันนะครับ ก็เลยอยากจะมาแก้ปัญหาให้กับทุกคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ คือบ่อยครั้งเนี่ยจะมีน้องๆหลายคนนะที่มาปรึกษาผมหรือว่า พี่ๆก็ตามหลายๆคนเลยนะครับ ที่มาเพิ่งเริ่มฝึกเขียนโค้ดอยากจะมาเป็น dev เนี่ยก็คือจะมีปัญหาหนึ่งนะฮะ มันก็คือปัญหาของความรู้สึกว่าเราเนี่ย รู้น้อยนะฮะหรือว่าทำไมรู้สึกว่าคนอื่นรู้เยอะกว่าเราเออนะครับคือหลายคนเนี่ยจะมีความรู้สึกนี้กันเยอะมากๆนะครับถามว่าผมเคยเป็นไหมผมก็เคยเป็นเหมือนกันนะครับแต่วิดีโอนี้เนี่ยจะมาบอกว่ามันโอเคนะที่เราจะรู้สึกว่าเรารู้น้อยอยู่ตอนนี้นะครับหรือเราอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยมักจะรู้เยอะกว่าเราเสมอเลยนะครับเออ ผมจะบอกว่าในการเป็น developer เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแรกเลยที่ทุกคนจะได้สัมผัส เพราะว่า เวลาทุกคนอ่าไปฝึกเขียนโค้ดแล้วหรืออยู่ตาม community อะไรพวกเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่าเออมีพี่ๆหรือว่าคนอื่นๆนะครับที่เขาเป็น dev แล้วเขาพูดกันเนี่ยเออหลายเรื่องมากเลย หรือแม้แต่เป็นเรื่องที่เราไม่รู้จักนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เรารู้น้อยจังนะฮะเออผมก็เลยนี่ฮะใส่เสื้อนี้มา อยากจะใส่มาให้ทุกคนดูด้วยว่าจริง ๆ แล้วคือมันโอเคที่เราเนี่ยจะไม่รู้ในเรื่องบางเรื่องนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ทุกอย่าง อย่างผมเองเนี่ยคือก็จะมีหลายคนจะ รู้สึกว่าผมเนี่ยรู้เยอะจังเลยเก่งจังเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับคิดว่าผมรู้ทุกเรื่อง จริง ๆ แล้วก็ไม่เป็นความจริงนะครับ ผมก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมยังไม่รู้แล้วก็ไม่ถนัดไม่เคยทำนะฮะเวลาผมไลฟ์หรือว่ามีคนมาถามอะไรเงี้ยก็มีเยอะที่ผมจะตอบว่าผมไม่เคยใช้เลย ผมไม่รู้เลย เพราะว่าไม่รู้จริงๆนะฮะ ทำไม เพราะว่าเทคโนโลยีในโลกของการเป็น dev เนี่ยมันมีเยอะมากนะแล้วแต่ละคนเนี่ยคือประสบการณ์หรือว่าบางคนก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับหรือบางทีเราใช้ตัวเนี้ยคนอื่นใช้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องไปรู้สึกแย่ว่าเออทำไมเราไม่รู้เหมือนเขาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันโอเคอย่างที่บอกมันโอเคที่เราไม่ได้ใช้เหมือนคนอื่น หรือว่าเราไม่ได้รู้ตัวนั้นตัวนี้นะครับแต่เราอาจจะรู้ใน tools หรือว่าภาษาที่เราใช้ได้ดีมันก็ไม่เป็นไรนะเอออย่างนี้นะครับถ้าเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากรู้เพิ่มเนี่ยมันก็แค่ไปศึกษาเพิ่มได้นะฮะจะมีหลายคนนะมีแบบนี้เหมือนกันก็คือ อยากจะไปสมัครงานหรือจะไปทำฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยนะฮะก็จะรู้สึกว่าผมกังวลมากเลย อย่างเช่นการไปสมัครงานว่าเออถ้าผมไปสมัครแล้วผมยังไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย ผมจะทำได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับคำตอบจริงๆ คือทำได้นะ ทุกคนอย่าลืมว่าเราสามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆ ได้ตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนเนี้ยเรายังไม่มี skill เรื่องนี้ แต่เราก็จะไม่ฝึกไม่พยายามศึกษาหาข้อมูลอันนั้นก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าคือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยการเป็น dev นะครับ mindset เรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะปลูกฝังให้กับทุกคนเลยนะ ก็คือ การที่เราเนี่ยต้องรู้จักการเรียนรู้ด้วยตัวเองให้ได้ ก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราอย่าไปรอให้ใครมาบอกเรามาสอนเราคือ ถ้าเรารู้สึกว่าเออเรื่องเนี้ยเรายังไม่รู้หรือว่าเรายังไม่เข้าใจ เราก็ไปเริ่มทำการฝึกฝนศึกษาเอาเองเลย เพราะว่ายุคนี้นะฮะเออมีทั้ง เอ ไอ มีทั้ง YouTube มีทั้งเว็บไซต์ มีแหล่งข้อมูล resource อะไรต่างๆ คือเยอะมากนะ อันเนี้ยมันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะพยายามหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกแหละว่าการเป็น Dev โดยพื้นฐานแล้ว mindset พื้นฐานคือการพึ่งพาตัวเองนะครับ เออ แล้วคำว่า dev เนี่ยหรือว่า developer เนี่ยมันก็คือแปลว่านักพัฒนานะ เออ ถ้าทุกคนไปแปลเป็นภาษาไทยนะครับ นักพัฒนาก็จะหมายถึงคนที่พัฒนาตัวเองในทุกด้านนะฮะ เออ ก็คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการเรียนรู้ก็คือสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ ในเรื่องไหนที่เราไม่รู้เราก็แค่ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หรือเรื่องไหนที่เราไม่มั่นใจเนี่ยเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปทำความคุ้นเคยกับมันนะฮะ คือบ่อยครั้งอ่ะอย่างเช่นเรื่องที่เราไม่เข้าใจหรือเรื่องที่เรากลัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมาจากอ่าความไม่เข้าใจ เออ เวลาเรากลัวอะไรเรายังแบบไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะมีความกลัวนะครับ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือแค่ไปฝึกใช้มันบ่อยๆ เออทำความคุ้นเคยกับเครื่องมือตัวนั้น หรือว่าภาษานั้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่นะฮะ เผื่อใครสนใจเอออันนี้ขอขายของหน่อยนะ เผื่อใครสนใจเสื้อตัวนี้นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวผมแปะอ่าลิงก์ไว้ให้นะนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็ใส่เล่นๆได้ใส่ทำงานอะไรแบบนี้ได้นะ เออนะครับเนี่ยเห็นไหมคืออยากจะใส่เพื่ออยากจะทำให้ทุกคน comfort ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้ทุกเรื่อง เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ เหมือนผมเองผมทำคอนเทนต์สอนอะไรแบบนี้ มันก็มีอีกเยอะเรื่องที่ผมไม่รู้เวลาคนมาถามผมไม่รู้ผมก็ตอบไม่รู้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา ผมจะบอกว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรไม่ต้องไปรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ หรือว่าทำไมเอ่อรู้สึกว่าคนอื่นเก่งกว่าตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราเริ่มมาไม่เหมือนกัน เราใช้เครื่องมือใช้อะไรไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้น้อยอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปรู้สึกแย่ เราก็แค่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าอยากรู้ก็แค่ไปศึกษาเพิ่มนะ เออ หรือในเรื่องนั้นที่เราไม่รู้แต่มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ อันนี้จริง ๆ ก็ไม่ต้องศึกษาไม่ต้องอ่าเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่นะครับ เออ แต่ยังไงก็ตามคือ ไม่ต้องไปรู้สึกแย่ในการที่เรารู้สึกว่า เออ ผมรู้น้อยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในงานแล้วเรายังไม่รู้แล้วมันจำเป็นอันนั้นแน่นอนว่าเราก็จะต้องศึกษานั่นเองนะครับผมโอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะจะเป็นวิดีโอที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับน้องๆ หรือใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าผมยังรู้น้อยอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ใครไม่รู้แรก ๆ มันไม่ได้รู้หมดหรอกนะครับ หรือต่อให้เป็นคนมีประสบการณ์แล้ว แน่นอนเขาก็ยังไม่รู้ในเรื่องบางเรื่อง ดังนั้น สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาไปต่อได้นะครับ เออ ก็คือการฝึกฝนตัวเองแล้วก็ศึกษาเรียนรู้สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ อันนั้นก็คือเป็นพื้นฐาน developer เลยนะครับ ที่เป็น mindset อยากจะฝากให้ทุกคนในวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ